สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมยุทธยิ่งเจริญนะครับ จะพามาชมการขึ้นเทเลอร์ของ DC 105X ครับนี่ ครับ พาชมใกล้ๆเลยครับ พาชม จะเห็นช่วงล่างเลยครับ ก็เป็นเทรลเลอร์ลากรถไถครับ ลากโดยรถไถ จอห์นเดียร์ครับเนี่ย รถลาก รถลากครับ ขึ้นเสร็จแล้วครับ ก็เอาบันไดขึ้นครับ การขึ้นเทรลเลอร์ครับ เรียบร้อยแล้วครับ โอเค ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องยุทธยิ่งเจริญด้วยนะครับ งั้นผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ